กล่าวสวัสดีนักเรียนกันอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้จะเป็นคลิปวิดีโอของ อี พี ที่หนึ่งแล้วนะครับ ที่จะเข้าสู่เนื้อหาของพวกเราแล้วอ่าในวันนี้เดี๋ยวมาดูว่าสิ่งที่พวกเราเรียนคือเรื่องอะไรกันอ่าหัวข้อในวันนี้คือเรื่อง การอ่านและการเขียนตัวเลขแสดงจำนวนนับที่มากกว่า หนึ่งแสนนะครับ ในบทนี้มันคือบทที่หนึ่งแต่เราจะแยกเป็นบทย่อยๆตามลงมานะครับ มาดูว่าวันนี้เราจะเจอเรื่องอะไรกันบ้างนะครับ ขอแนะนำตัวอีกครั้งหนึ่งคุณครูชื่อคุณครูหัสนัยกิมศรีนะครับ หรือชื่อเล่นว่าครูเจมส์นะครับทำการสอนวันนี้นะครับ อ่าอันนี้หัวข้อหลักของพวกเรานะครับ อันนี้คือบทที่หนึ่งก็คือการอ่านจำนวนนับที่มากกว่า หนึ่งแสน เดี๋ยวมาดูจุดประสงค์การเรียนรู้พร้อมกัน ข้อที่หนึ่ง ถ้านักเรียนเรียนจบบทนี้หรือบทที่หนึ่งนี้ นักเรียนจะสามารถ ใช้ตัวเลขฮินดูอาราบิกตัวเลขไทยและตัวหนังสือแสดงจำนวนนับที่มากกว่า หนึ่งแสน ได้ ข้อที่สองก็คือบอกค่าประจำหลักและค่าของเลขโดดในแต่ละหลักได้ ข้อที่สามคือเปรียบเทียบเรียงลำดับจำนวนนับที่มากกว่า หนึ่งแสน ได้ ส่วนข้อสุดท้ายคือหาค่าประมาณของจำนวนนับ และนำไปใช้ในสถานการณ์ต่างๆได้ หัวข้อหลักวันนี้ก็จะเจอในเรื่อง อาจจะเจอในข้อที่หนึ่งกับข้อที่สองนะครับ เป็นหลัก เดี๋ยวมาดูกันพร้อมกันครับ อ่ะขอทบทวนหลักก่อนก่อนที่เราจะไปเรียนกัน หลักในทางคณิตศาสตร์สิ่งที่พวกเราเจอกันในหลักแรกเหมือนเดิมเลยครับ คือหลักหน่วย อันนี้ทวนเลยนะ หลักต่อไปคือหลักสิบ หลักต่อไปคือหลักร้อย หลักต่อไปคือหลักพัน หลักต่อไปคือหลักหมื่น หลักต่อไปคือหลักแสน และหลักต่อไปคือหลักล้าน อันนี้พวกเราน่าจะจำกันแม่นและที่ครูให้ท่องเสริมเข้าไป อ่า หลักถัดไปคือหลักสิบล้าน เหมือนเติมคำว่าล้านเข้าไปแค่นั้นเอง ส่วนหลักถัดไปอีกก็คือหลักร้อยล้าน และหลักถัดไปอีกก็คือหลักพันล้าน โอเคนะครับ และหลักถัดไปอีกก็คือหลักหมื่นล้าน อันนี้ทบทวนในหลักทางคณิตศาสตร์นะครับ อ่า หัวข้อแรกในวันนี้ก็คือการดูลูกคิด เดี๋ยวมาดูพร้อมกันนะครับ ใครดูลูกคิดว่ามันเป็นเลขอะไรได้ก็แสดงว่าเราเข้าใจส่วนบริเวณนั้นแล้ว อ่า ปกติแล้วลูกคิดของพวกเราเนี่ยจะเป็นลักษณะแบบนี้ มีไม้มา อ่า อันนี้ครูก็แยกมาเป็นให้ ไม้แรกก็คือหลักหน่วย หลักสิบ แล้วก็หลักร้อย ไม้ต่อไปก็คือหลักพัน และไม้ต่อไปก็คือหลักหมื่น ไม้ต่อไปก็คือหลักแสน และไม้ต่อไปคือหลักล้าน และถ้ามีอีกก็คือไม้ต่อไปก็คือหลักสิบล้าน สมมุติว่า มีไม้เปล่าๆแบบนี้ แล้วถ้าเขามีลูกคิดให้มาล่ะ เราจะมองเป็นตัวเลขออกหรือเปล่า อ่ะ รอบนี้มีเม็ดลูกคิดเข้ามาเกี่ยวข้อง วิธีการง่ายๆ ให้เราไปลองดูว่าในแต่ละไม้ของพวกเราเนี่ย มีลูกคิดทั้งหมดกี่เลข อ่ะ หลักหน่วยมีทั้งหมดสี่ตัวเลข อ่ะ ต่อไปหลักสิบมีศูนย์ หลักร้อยมีสองเม็ด ต่อไปหลักพัน อ่ะ มีศูนย์เม็ดนะครับ ส่วนหลักหมื่น มีหนึ่งเม็ด ต่อไปหลักแสนล่ะ มีสองเม็ด ต่อไปหลักล้านก็มีศูนย์เม็ด หลักสิบล้านก็มีศูนย์เม็ด ดังนั้นเราก็ลองไปดูว่าเลขที่เราได้คือเลขอะไร ลองสังเกตหลักที่มากที่สุดที่มันมีค่าคือหลักแสนนั่นคือ สองแสน อ่ะดังนั้นครูก็เลยเขียนเป็นตัวเลขฮินดูอาราบิก อาราบิกได้ว่าเป็นตัวเลขตัวนี้นะครับ เห็นไหมครูก็เอามาจากตัวด้านบนตัวเลขไทยก็เป็นลักษณะ ที่เปลี่ยนเป็นตัวเลขไทยส่วนคำว่าตัวหนังสือก็อ่านว่า สองแสนหนึ่งหมื่นสองร้อยสี่ เท่านั้นเองโอเคนะครับ อ่ะคราวนี้รูปโจทย์เอามาให้เราแล้ว เหมือนเดิมเลยเจอแบบนี้ปุ๊บเราก็ไปสังเกตไม้แต่ละอันว่ามีลูกคิดทั้งหมดกี่เม็ด อ่ะอันนี้ครูก็ทำการนับหมดเรียบร้อยแล้วก็ได้เป็นลักษณะแบบนี้ โอเคนะครับอันไหนไม่มีเราก็ใส่เป็นเลขศูนย์ ลองดูนะครับไปต่อตัวเลขฮินดูอาราบิกรอบนี้ครูก็ได้เป็นลักษณะแบบนี้เหมือนเอาเลขที่อยู่ด้านบนเอามาใส่แค่นั้นเอง ต่อไปตัวเลขไทยก็เปลี่ยนกลายเป็นตัวเลขไทยเท่านั้นครับ ส่วนตัวหนังสือก็อ่าน อย่าลืมใส่ลูกน้ำให้ถูกต้องนะมันจะได้จำง่ายอ่านว่า เจ็ดล้านสองแสนเก้าร้อยเอ็ด ลงท้ายด้วยหนึ่งนะครับ วิธีการดูลูกคิดสรุปแล้วก็คือดูว่าที่อยู่ในไม้แล้วก็อยู่ในหลักนั้นมันคือเลขอะไรแค่นั้นเองแล้วก็สามารถตอบได้ว่าเลขนั้นลูกคิดจำนวนนั้นมันคือเลขอะไรโอเคนะครับไม่ยากนะ ต่อไปหัวข้อในที่สองของวันนี้ที่เราจะเรียนกันก็คือการเขียนในรูปกระจาย อ่ะมาดูพร้อมกันว่าเป็นลักษณะแบบไหน ยกตัวอย่างเช่น มี หนึ่งล้านสองแสนสามหมื่นสี่พันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครูทำการแยกแต่ละหลักเข้ามานะครับ เลขหนึ่งอยู่ในหลักล้านเลขสองอยู่ในหลักแสนเลขสามอยู่ในหลักหมื่นเลขสี่อยู่ในหลักพันและเลขห้าอยู่ในหลักร้อยและเลขหกอยู่ในหลักสิบและสุดท้ายเลขเจ็ดอยู่ในหลักหน่วย ครูถามว่าเลขในหมดเนี้ยเลขไหนมีค่ามากที่สุดบางคนอาจจะตอบว่าเลขเจ็ดแต่ถ้ามาสังเกตดูค่าที่แท้จริงแล้วมันใช่น้อยที่สุดจริงหรือเปล่า อันไหนคือน้อยที่สุดอันไหนคือมากที่สุดอ่ะมาดูค่าพร้อมกันนะครับดูของหลักหน่วยก่อนเลขเจ็ดตัวนี้อยู่ในหลักหน่วยก็เลยมีค่าเป็นเจ็ด ต่อไปเลขหกตัวนี้ล่ะ อยู่ในหลักสิบเลยมีค่ากลายเป็นหกสิบทันทีเห็นไหมครับ ถึงเลขมันอาจจะดูน้อยกว่าแต่ถ้ามันอยู่ในหลักที่มันมากกว่าค่ามันก็จะสูงยิ่งขึ้นต่อไปเลขห้าอยู่ในหลักร้อยหลักเป็นเท่าไหร่ก็มีค่าเป็นห้าร้อย ต่อไปเลขสี่อยู่ในหลักพันก็มีค่าเป็น สี่พัน ต่อไปเลขสามอยู่ในหลักหมื่นก็มีค่าเป็น สามหมื่น ต่อไปเลขสองอยู่ในหลักแสนก็มีค่าเป็น สองแสน และสุดท้ายเลขหนึ่งอยู่ในหลักล้านก็มีค่าเป็นหนึ่งล้านเห็นไหมครับเลขที่ดูน้อยสุดตอนแรกดันมีค่ามากที่สุดแล้วเพราะดันไปอยู่ตรงหลักที่มากที่สุดก็เหมือนเลขหนึ่งตัวนี้นะครับ วิธีการกระจายก็คือการเอาเลขที่ เราทำการแยกค่าแต่ละหลักเอามาวางแบบนี้แล้วทำการบวกกันเนี่ยแหละเขาเรียกว่าการกระจายดังนั้นครูก็เลยสรุปได้ว่า หนึ่งล้านสองแสนสามหมื่นสี่พันห้าร้อยหกสิบเจ็ด แยกออกเป็นหนึ่งล้านบวกกับ สองแสน บวกกับอีก สามหมื่น บวกกับอีก สี่พัน บวกกับอีก ห้าร้อย บวกกับอีก หกสิบ และบวกกับอีก เจ็ด แค่นั้นเองแบบนี้แหละเขาเรียกว่าการกระจาย เห็นนะครับ อ่ะคราวนี้มาดูกันต่อ ยกตัวอย่างถัดไป สามแสนเจ็ด เหมือนเดิมเลยครับครูทำการแยกแต่ละหลักว่ามีเลขอะไรบ้างเลขสามอยู่ในหลักแสนเลขศูนย์อยู่ในหลักหมื่นเลขศูนย์อยู่ในหลักพันและศูนย์อยู่ในหลักร้อยและศูนย์อยู่ในหลักสิบและเจ็ดอยู่ในหลักหน่วย เราก็ทำการอ่ะเจ็ดตัวนี้ก็มีค่าเป็นเจ็ดเพราะอยู่ในหลักหน่วย ต่อไปศูนย์ก็คือศูนย์นะครับศูนย์อยู่ในหลักสิบสุดท้ายก็มีค่าเป็นศูนย์เหมือนเดิมต่อไปศูนย์หลักร้อยก็เป็นศูนย์ ศูนย์หลักพันก็ยังเป็นศูนย์ ศูนย์หลักหมื่นก็ยังเป็นศูนย์แต่มาดูสามที่อยู่ในหลักแสนมีค่าเป็นถึงสามแสน วิธีการของการกระจายก็คือการนำทุกตัวเลขที่เราแยกออกมาเป็นค่าแต่ละหลักแล้วเอามาบวกกัน อ่าโอเคนะครับบางคนอาจจะตอบว่า สามแสนเจ็ด เท่ากับ สามแสน บวกศูนย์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 และบวกเจ็ดก็ถูกเหมือนกันหรือบางคนบอกว่าศูนย์ตัวเนี้ยบวกไปมันก็ค่าเท่าเดิมดังนั้นเราตัดออกไปก็ได้นะครับดังนั้นตอบได้ว่าเป็น สามแสน บวกกับเจ็ดก็ได้ เราตอบได้ทั้งสองอย่างนะครับแล้วแต่คนจะนำไปใช้แต่ส่วนมากเขาจะไม่เอาบวกศูนย์เข้ามาใช้กันเพราะมันจะเสียเวลาในการเขียนพวกเราโอเคนะครับ อ่าเราลองมาทำพร้อมกันในโจทย์ของลักษณะแบบนี้ล่ะ ในข้อที่หนึ่ง เราก็มาแยกทีละตัว ตัวแรกที่ครูมองคือเลขแปดตัวนี้ แปดตัวนี้อยู่ในหลัก ถ้าเราท่องปกติหน่วยสิบร้อยพันหมื่นแสนล้านแปดอยู่ในหลักล้าน ดังนั้นแปดตัวนี้ก็เลยมีค่าเป็นแปดล้านครูก็เขียนแปดล้านเข้ามา เห็นนะครับ ต่อไปครูก็มาดูต่อหกตัวนี้อยู่ในหลักแสน หกตัวนี้เลยมีค่าเป็นหกแสนก็มาบวกต่อ ไปต่อนะครับต่อไปห้าตัวนี้อยู่ในหลักหมื่น ครูก็เอาบวกทำการบวกกับอีก ห้าหมื่น เห็นไหมถ้าครูใส่ลูกน้ำมันก็จะดูง่ายยิ่งขึ้นต่อไปสี่ตัวนี้อยู่ในหลักพัน ครูก็บวกอีก สี่พัน อ่าต่อไปศูนย์อันนี้ครูขอข้ามนะจะได้ไม่เสียเวลาสองตัวนี้อยู่ในหลักสิบ สองตัวนี้มีค่าเป็นยี่สิบก็บวกกับอีกยี่สิบ และสุดท้ายเก้าตัวนี้อยู่ในหลักหน่วย ครูก็ทำการบวกกับอีกเก้าเฉยๆแค่นั้นเอง ไปต่อนะครับอันนี้ก็ถูกเรียบร้อยแล้วแค่นั้นเอง อ่ะคราวนี้กรณีต่อไปคือกรณีที่เขาแยกเลขที่มัน ออกมาแล้วให้เราทำการรวมเลขเปรียบเสมือนว่าลองสังเกตดีๆว่าเลขมากที่สุดคือหลักอะไร สามหมื่น ถูกไหม ดังนั้นเลขก็จะมีทั้งหมดอยู่ห้าตัว ใครยังไม่คล่องก็ทำแบบครูก่อนก็ได้นะเลขแรกคือเลขสาม สามหมื่น หลักหมื่นคือเลขสามถูกไหมหน่วยสิบร้อยพันแสดงว่าเลขตัวนี้คือหลักพันหลักพันคือเลขอะไรก็คือเลขหก นะครับต่อไปหน่วยสิบร้อยอันนี้คือหลักร้อยหลักร้อยคือเลขอะไรคือเลขสอง อ่าต่อไปหน่วยสิบหลักสิบเราไม่ได้เขียนดังนั้นก็ถือว่าข้ามไปคือเลขศูนย์นั่นเองและสุดท้ายคือเลขห้า ก็ตอบแค่นั้นเองไม่ยากนะครับการกระจาย อ่าต่อไป อ่าต่อไปจะเป็น หัวข้อของ คณิตศาสตร์เล่มบางนะครับ ในแบบฝึกหัดในหน้าที่สองข้อที่สามเดี๋ยวเราช่วยกันทำนะครับ เพราะอันนี้อาจจะดูยากสำหรับบางคนอยู่ อ่า ของเขาจะบอกว่า หกสิบ สิบ เท่ากับอะไร เจ็ดร้อยสิบ เท่ากับอะไร ยี่สิบห้าร้อย เท่ากับอะไร สามร้อยยี่สิบเจ็ดพัน เท่ากับอะไร ลักษณะแบบนี้เราจะตอบยังไงดี ก่อนที่จะทำครูขอให้เราพวกเราจำแบบนี้ก่อน สิบ ก็คือ สิบ ที่ครูเขียนแบบนี้คือเปรียบเสมือนว่ามีศูนย์อยู่หนึ่งตัว ร้อยคือศูนย์ สองตัว พันคือศูนย์ สามตัว หมื่นคือศูนย์ สี่ตัว อะไรแบบนี้นะครับ อ่า วิธีการง่ายๆที่เราจะทำแบบนี้ หกสิบ สิบ เท่ากับอะไร เปรียบเสมือนว่า หกสิบ สิบ เนี่ย ถ้ามันไปอยู่ในหลักอื่นแบบนี้เนี่ย มันจะตอบเท่าไหร่ ปกติแล้วในลูกคิดของพวกเรามันจะตอบได้เลขตัวเดียว แต่ถ้ามันมี เลขเยอะกว่าสองตัวล่ะ เราจะตอบเขายังไง วิธีการนะครับ ให้เรามองแบบนี้ มันจะดูง่ายเลย คำว่า หกสิบ สิบ ให้เรามองว่า สิบ ตัวเนี้ยมันคือศูนย์ หนึ่งตัว เพราะ สิบ เราดูจากตรงนี้คือ ศูนย์ หนึ่งตัว โอเคไหมครับ นี้ ศูนย์ หนึ่ง ตัวนะ ดังนั้น หกสิบ สิบ คือ หกร้อย นี่ไง เราเอาศูนย์ตัวนี้เอามาเติมเพิ่มจากคำว่า หกสิบ ต่อไปคำว่า เจ็ดร้อยสิบ ล่ะ ครูเขียน เจ็ดร้อย รอไว้ก่อน คำว่า สิบ คือศูนย์กี่ตัวล่ะ ก็คือ ศูนย์ หนึ่ง ตัว ครูก็เติมศูนย์อีกตัวหนึ่ง ก็กลายเป็น เจ็ดร้อยสิบ มีค่าเท่ากับ เจ็ดพัน ไปต่อนะครับ ยี่สิบห้าร้อย อ่า มาดูคำว่าร้อย ร้อยมีศูนย์ทั้งหมดกี่ตัว มีศูนย์ทั้งหมดสองตัว ดังนั้นครูเขียนรอไว้ก่อน ศูนย์ สองตัว โอเคนะครับ ยี่สิบห้าร้อย ก็คือเขียน ยี่สิบห้าร้อย ก่อน แล้วคำว่าร้อยมีศูนย์ สองตัว ก็เติมศูนย์อีกสองตัว แสดงว่า ยี่สิบห้าร้อย ก็คือ สองพันห้าร้อย ไปต่อนะครับ ต่อไป สามร้อยยี่สิบเจ็ดพัน ไปดูคำว่าพันมีศูนย์กี่ตัว ก็ดู หนึ่ง สอง สาม แสดงว่ามีศูนย์ สามตัว ก็ใส่รอไว้ก่อน เพื่อไม่ลืมนะ คราวนี้เราก็ใส่ สามร้อยยี่สิบเจ็ด พัน ก็ใส่ศูนย์ สามตัว ก็ตอบเรียบร้อยแล้ว โอเคนะครับ อ่า ไปต่อ กรณีต่อไปคือกรณีที่ ทวนกลับ เมื่อกี้เราเอา หกสิบ สิบ เท่ากับอะไร รอบนี้ เขาเอาเลขที่อยู่ด้านหลังเอามาอยู่ด้านหน้าบ้าง วิธีการเหมือนเดิมเลย เราจำคำว่า สิบ ร้อย พันเนี่ย มันมีศูนย์กี่ตัว รอบนี้มันมาอยู่ด้านหลังแล้ว สิบ ตัวนี้ คือศูนย์ทั้งหมด หนึ่ง ตัว ครูเขียนรอไว้ก่อน ดังนั้นเปรียบเสมือนว่ามันมีศูนย์รอไว้ก่อน หนึ่ง ตัว ดังนั้นเราก็ตัดออกไป หนึ่ง ตัว ดังนั้นอันนี้ก็จะเป็น สองร้อยแปดสิบ สิบ แสดงว่า สองพันแปดร้อย เท่ากับ สองร้อยแปดสิบ สิบ ต่อไปคำว่าร้อย มีศูนย์ทั้งหมดกี่ตัว เราก็ไปสังเกตก็คือศูนย์ สองตัว เราก็เขียนรอไว้ก่อน แสดงว่าเราต้องตัดศูนย์ออกไปทั้งหมด สอง ตัว ครูก็ตัดออกไปปึ๊บ ปึ๊บ ก็แสดงว่าคือ ยี่สิบแปด สองพันแปด เท่ากับ ยี่สิบแปดร้อย ไปต่อครับคำว่าพันล่ะ เปรียบเสมือนว่าคือศูนย์ สามตัวรอไว้ก่อน ครูตัดออกไปสามตัว ก็คือ สามร้อยยี่สิบเก้าพัน โอเคนะครับ ต่อไป แปดร้อย เท่ากับกี่สิบล่ะ คำว่าสิบคือศูนย์ หนึ่งตัว ก็ตัดออกไปหนึ่งตัว ก็คือ แปดสิบ สิบ โอเคนะครับ ต่อไปในหนังสือของพวกเราจะเป็นลักษณะแบบนี้ อันนี้ครูขอช่วยเล็กๆน้อยๆก่อน จะได้พอทำได้ คำว่า ยี่สิบ สิบ เท่ากับอะไร เมื่อกี้ สิบ ครูพูดไปแล้ว สิบ คือ ศูนย์ หนึ่ง ตัว โอเคนะครับ ดังนั้น ยี่สิบ สิบ ก็เท่ากับเขียน ยี่สิบ ร้อยไว้ก่อน แล้วเติม ศูนย์ ที่เราบอกว่า สิบ ก็คือ ศูนย์ หนึ่ง ตัว ก็คือ สองร้อย ต่อไป ยี่สิบ ร้อยล่ะ ยี่สิบ ร้อย คำว่าร้อยคือ ศูนย์ สอง ตัว ดังนั้นครูเขียน ยี่สิบ ร้อยไว้ก่อน แล้วก็ใส่ ศูนย์ สอง ตัว แสดงว่า ยี่สิบ ร้อย มีค่าเท่ากับ สองพัน โอเคนะครับ ขอข้ามมาเป็นข้อสี่ ส่วนข้อสองกับข้อสาม เราลองทำเองนะครับ เก้าร้อย เท่ากับกี่สิบ สิบ ในที่นี้คือ ศูนย์ รอไว้ก่อน หนึ่ง ตัว ก็ตัดออกไป หนึ่ง ตัว ก็แสดงว่าเท่ากับ เก้าสิบ สิบ โอเคนะครับ ต่อไปเลขอะไรก็ไม่รู้ เท่ากับ ห้าสิบเอ็ด ร้อย ร้อยในที่นี้คือ ศูนย์ สอง ตัว ครูก็เลยเขียนได้ว่าอันนี้ก็คือ ห้าสิบเอ็ด แล้วก็เติม ศูนย์ สอง ตัว แค่นั้นเอง โอเคนะครับ หกสิบสามพัน พันมี ศูนย์ สาม ตัว เราก็เขียน หกสิบสาม รอไว้ก่อน แล้วก็ใส่ ศูนย์ สาม ตัว ก็คือ หกหมื่นสามพัน โอเคนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วสำหรับงานในวันนี้ของพวกเราที่พวกเราต้องทำกันนั่นก็คือคณิตศาสตร์เล่มบางที่เล่มเป็นลักษณะแบบนี้ ให้พวกเราทำการบ้านแบบฝึกหัดในหน้าแบบฝึกหัด หนึ่งจุดหนึ่ง ทำหน้า สอง กับหน้า สาม นะครับ ตรงไหนที่สงสัยสามารถสอบถามครูได้สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมทำงานกันด้วยนะครับ